สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับทักทายทุกคนในภาคกลางวันนะแน่นอนนะครับผมมาเจอกับทุกคนในช่วงสักใกล้ๆเที่ยงใกล้ๆบ่ายแบบนี้นะเดี๋ยวคืนนี้พอดแคสต์เราจะมาเจอกันรอบดึกอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดสัปดาห์นี้ไม่มีเกมการแข่งขัน MotoGP นะ World Superbike ก็ยังไม่มาครับแต่จะมี Formula วันที่ Silverstone อังกฤษนะครับเพื่อนๆยังไงก็ไปติดตามกันได้ฝากไปติดตามช่อง YouTube ผมช่องหนึ่งด้วยนะครับคือช่อง เอฟ วัน Thailand ก็จะคุยเรื่องราวของ Formula วันล้วนๆกันเลยทีเดียวครับ ทุกคนครับผมมีประเด็นหนึ่งนะฮะที่ผมไปตั้งเป็นกระทู้นะครับตั้งเป็นกระทู้เพื่อที่จะแชร์ความเห็นของเพื่อนๆนะฮะใน Facebook Fanpage เนี่ยเรื่องของผมเนี่ยส่วนตัวนะครับอยากจะให้มีการแข่งขันให้มันแบบเป็น ยี่สิบสี่ คันได้ไหมถ้าเลือกได้นี่เราคุยกันขำๆเราไม่ได้จะต้องมาแบบซีเรียสอะไรนะฮะ เพราะปกตินะมี ยี่สิบสอง คันใช่ไหม ไหนๆก็จะเปลี่ยน generation ใหม่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ยเปลี่ยนอีกสักอย่างหนึ่งขยับจาก ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ อ่าเพื่อนๆว่าดีไหมอ่าหรือว่าดีไม่ดียังไงนะครับจะเห็นด้วยเห็นต่างไม่ว่ากันเนี่ย อ่าแน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้ถูกพูดถึงนะครับ เป็นอย่างมากเลยทีเดียวละอ่ามีมากมายหลายความเห็นจากเพื่อนๆนะครับบอกว่าโอเคไม่เห็นด้วยแบบนั้นหรือว่าเห็นด้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะผมเลยมองว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับวันนี้ผมก็เลยจะหยิบยกเนี่ยมาเล่ามาคุยให้ฟังแบบยาวๆกันเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมผมผมมีเหตุผลส่วนตัวอะไรยังไงถึงอยากให้มันมี ยี่สิบสี่ คัน นะทุกคนอ่ะนะครับตอนนี้ยี่สิบสี่ คันเนี่ยมันมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งทุกคนย้อนไปประมาณสักสามปีก่อน ทุกคนได้เห็นตอนที่ยังมีซูซูกิอยู่ใช่ไหมฮะ พอซูซูกิเขา retire ไปปุ๊บอาจจะพลัดจับผลูไปยังไงก็ Ducati ก็กลายเป็นว่าโอเคแล้วนะฮะก็ มีแปดคัน นะฮะในในในช่วงเวลานั้น ทีนี้จาก ยี่สิบสี่ ก็เลยต้องลดลงมานะครับให้เหลืออยู่ ยี่สิบสอง เพราะว่าไม่มีซูซูกิ ทีนี้ก็มีคนไปถามดอน่านะครับไปถามคาร์โลสเอสเปเรต้าไปถามทั้งลูกชายเขานะครับคาร์ลอสเอสเปเรต้าเนี่ย ว่ามีโอกาสที่จะกลับมา ยี่สิบสี่ ไหมเขาก็บอกว่าเป็นตอนนี้ไม่มี ไม่มีแล้วก็มันมันมันเยอะแล้ว อาจจะมีเรานะครับพวกเราที่เป็นคนดูเนี่ยนะคุยกันตั้งข้อสงสัยกันว่าที่เขาไม่มีเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่า เพราะว่ารถแข่ง MotoGP กับรถแข่ง โมโต ทู โมโต ทรี เนี่ยมันต่างกันเยอะ เราอาจจะเห็นการแข่งขันในรุ่นเล็กที่มีนักแข่งในร่วมๆเกือบสามสิบคน รุ่นกลางก็เหมือนกันนะฮะเกือบๆละ บางทีก็อาจจะรวมนักแข่งพิเศษมาด้วยนะครับ wild card อะไรต่างๆด้วยเนี่ย แล้วมันดูเหมือนมันสนุกนะว่าแบบโอ้แบบหลายคันเนี่ยมัน ก่อกลุ่มกันมาเนี่ย ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าเป็นรถแข่งที่มีศักยภาพที่มันแรงอย่าง MotoGP ถ้ามันมีหลายคันมันก็อาจจะเป็นเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยในส่วนหนึ่งด้วยหรือเปล่า เขาก็เลยอาจจะมองแบบนี้แต่ใช่ว่าจะเป็นเหตุผลเดียวนะฮะทุกคน อ่ามันก็เป็นเหตุผลในเรื่องของ อาจจะเป็นการหาดิวดิวหาทีมโรงงานหาอะไรต่างๆมาหรือยังไงก็ประมาณนั้นแหละมันถึงจะมีโอกาส แต่การที่จะมีทีมรองเยอะๆให้แบบให้เหมือน Ducati เนี่ย ผมว่ามันก็ มันไม่ใช่แนวทางที่เขาต้องการแล้วล่ะ นะฮะ เขาคงต้องการทีมโรงงานที่เพิ่มมา แต่เหตุผลของผมมันไม่ได้จะมองแค่เพียงว่าเฮ้ยต้องการให้มันเป็นยี่สิบสี่คันเพราะว่าชอบตอนนั้น เมื่อสามปีก่อนมันเป็นยี่สิบสี่คันแล้วรู้สึกว่าสนุกว่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เพียงตรงนี้นะครับนี่เป็นแค่เสียเสี้ยวเหตุผลในใจจริงๆลึกๆก็คือเป็นเหตุผลเรื่องของความหลากหลายมากกว่า ตอนนี้รถแข่ง MotoGP เป็น หนึ่งพัน ซีซี มันก็จะมีระดับความกว้างความยาวความสูง body มันก็จะเป็นเท่านี้เท่าที่เราเห็นแต่ สองพันยี่สิบเจ็ด generation ใหม่ยุค แปดร้อยห้าสิบ ซีซี รถมันจะเรียกว่ากระชับลง มันจะแคบลง มันจะดูแบบว่าคันเล็กลงเอาง่ายๆนะคันเล็กลงมองมุมไหนมันก็จะกระชับสัดส่วนลงมา เผลอๆเนี่ยอาจจะเท่า โมโต ทู นะฮะแล้วก็อาจจะมีปีกมีอะไรแต่ปีกจะไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้แล้วละจะโดนควบคุมเรื่องของ แอโรไดนามิกด้วย อันนี้ก็เหตุผลประกอบกันอีกส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยคือคุณบอกเรื่องของความปลอดภัยไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง นะฮะเพราะว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นไหนมันก็อันตรายหมดนั่นแหละเรื่องของ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันยั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกนะฮะนั่นส่วนหนึ่ง แต่นะครับที่บอกว่าเป็นความหลากหลายคือตอนนี้เรามีผู้ผลิตเนี่ยกี่ค่ายฮะ มี Ducati มี KTM มี Aprilia มี Honda มี Yamaha มีห้าค่ายผู้ผลิต ห้าค่ายผู้ผลิตก็จะมีทั้งหมดสิบเอ็ดทีม ก็คือมีทีมละสองยกเว้น Ducati เนี่ยนะฮะมีสามทีม ก็เพิ่งมามีสามทีมปีนี้นะฮะปกติก็จะมีสี่ ถ้ามันจะเป็นยี่สิบสี่นะฮะ ถ้ามันจะเป็นยี่สิบสี่เรา แล้วนะครับเพิ่มผู้ผลิตมา มันก็จะกลายเป็น หกค่ายผู้ผลิต พอหกค่ายผู้ผลิตก็คือ ค่ายละสองทีม ก็จะเป็นยี่สิบสี่คันพอดี อาจจะเป็นประมาณนี้ ค่ายผู้ผลิตถามว่ามันมี ค่ายไหนนะครับสนใจไหม อ่าอย่างอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยตอนที่เขายังมีท็อปลักอยู่นะเขาก็พูดสองสามหนนะที่ผมจำได้นะว่าเขาอยากจะมา MotoGP แต่คิดว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมคงจะเป็น ช่วง สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะว่าทุกๆคนทุกๆค่ายมันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่จากตรงนั้นไง ข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบมันมันอาจจะเรียกว่า ทุเลาลงหน่อยไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสอย่างนี้ถ้าอยู่ๆคุณเข้ามาในช่วงเวลาแบบแบบเนี้ยนะฮะ มันก็จะทำให้คุณตามหลังผู้ผลิตที่เขาอยู่ใน MotoGP มายาวนานแล้วเนี่ยไม่ทันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย บี เอ็ม แต่พอไม่มีท็อปลักก็เนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะยังไง จะยังคงสานต่อความตั้งใจเดิมไหมหรือว่าไม่เอาแล้วหรือยังไงก็ต้องรอตาม นะฮะอ่า บี เอ็ม ค่ายหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็ทาง ทีมไหนอีกล่ะซูซูกิ อ่านะครับที่แฟนๆวอนเหลือเกินเรียกร้องนะฮะว่าอยากให้กลับมา ซูซูกิ retire ไปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจากเหตุผลเรื่องของแนวทางการ พัฒนารถนะครับพัฒนาแบรนด์ ในส่วนหนึ่งด้วยนะฮะ แต่ทีนี้ก็เหมือนพูดออกมาเหมือนกันว่าอยากกลับมา ก็คืออาจจะไปลุยในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองเลือกในตอนนั้นแล้วทีนี้มัน มันอาจจะไม่ค่อยแจ๋วเท่าไหร่ผมหมายถึงว่าเรื่องของรถไฟฟ้าของอะไรซึ่งรถไฟฟ้าทุกวันนี้มันก็ กระแสมันก็ใช่ว่ามันจะพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวทุกคนได้เห็นนะฮะตรงนี้เนาะ อืมก็เลยเหมือนจะอยากจะกลับมา แต่พอกลับมาตอนนี้มันก็เต็มแล้วก็เลยคิดว่าช่วง สองพันยี่สิบเจ็ด น่าจะเหมาะสม ประมาณนั้น เอ็ม วี Agusta นะครับแบรนด์รถเก่าแก่ของอิตาลีซึ่งเรียกว่าเป็นของ KTM แต่ในปีนี้ทุกคนได้ทราบใช่ไหมครับว่า KTM นั้นเขาประสบปัญหาเรื่องของภาวะหนี้สินเรื่องของเรื่องต่างมากมายก่ายกองละ เอ็ม วี Agusta ก็เลยซื้อหุ้นกลับคืนมาแล้ว นะครับจากที่ตอนแรกก็ ขายให้กับ KTM ไปนะครับเต็มไม่ไม่ไม่เต็มนะประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มั้งตอนนี้ก็กลับมาเป็นอิสระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแลตัวเอง แล้วดูเหมือนว่าจะไปได้ดีด้วยนะกับการ บริหารภายใต้ เอ็ม วี Agusta ทำกันเองเนี่ย นะอาจจะแจ๋วกว่าตอนอยู่ กับ KTM เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันนะฮะว่า เอ็ม วี Agusta อาจจะลงมาเล่นตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นค่ายเก่าแก่ที่ครั้งหนึ่งก็เคยยิ่งใหญ่นะครับใน ใน จี พี นะใน MotoGP สมัยก่อนยังไม่ได้มาเปลี่ยนชื่อเป็น MotoGP เนาะ เนี่ยเห็นไหมฮะก็อยากกลับมาอาคาวาซากิหลายๆคนก็อยากจะเห็นนะครับ อ่าว่าเป็นหนึ่งค่ายนะครับที่เคยอยู่ใน MotoGP มาแล้วก็หายไปตามภาวะเศรษฐกิจตามงบประมาณตามอะไรต่างๆ ก็อยากให้กลับมา อ่าถ้ามันมันเยอะขนาดนี้แล้วต่างคนต่างมาแบบเนี้ย แล้วมันจะไปจัดสรรอะไรกันยังไงนะครับถ้ายี่สิบสี่คันมันยังไม่พอหรออะไรอย่างนี้ อ่าผมเข้าใจว่าอย่างนี้ฮะ คือถ้าเป็นทีมน้องใหม่อย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีทีมรองเขาจะทำเป็นทีมเดียวทีมโรงงานทีมเดียวเลยแบบนี้ผมก็จะว่าจะโอเคนะ นะก็คือปรับลดอัตราส่วนลงให้ทุกคน ให้มีไม่เกินสองทีมอ่ะ Ducati ตอนนี้มีสามก็เลือกเอาสักทีมนึงนะครับออกไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ สี่หก หรือว่า Gresini ก็ว่ากันไป แต่ถ้า Gresini หรือว่า วี อาร์ สี่หก อยากจะอยู่ต่อก็ต้องไปไปเป็นทีมรองของใครก็ได้นะครับที่จะเข้ามาหรือก็แล้วแต่อันนี้นี่อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะถ้าจะให้มันเกลี่ยมันเหลือยี่สิบสี่คัน แล้วก็ อาจจะเป็นในส่วนของ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่ครับว่าถ้าทีมโรงงานเหรอ บี เอ็ม จะมาก็มาทีมเดียว นะครับนักแข่งสองคนอะไรเงี้ยหรือนะครับคุณจะทำเหมือน แบบนี้ก็ได้ซึ่งผมผมอันนี้เข้าใจนะครับว่ามันเป็นแนวคิดที่อาจจะสุดโต่งนิดนึงหมายความว่าเฮ้ยมันได้เหรอ จุดคุ้มจุดเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือเข้าใจถึงได้บอกไงว่าตอนต้นรายการว่าเราคุยกันขำๆได้ไงฮะ อ่ะอย่างนี้มาแบบ โรงงานและคนเลยก็ได้ อาร์ บี เอ็ม อยากมาแล้วคุณมาคนหนึ่ง คาวาซากิอยากมาเลยคนหนึ่งมา เอ็ม วี อากูซ่าอยากมาหรืออาคนหนึ่งมาอย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มมาสาม พอเพิ่มมาสามนะครับคุณลด Ducati ไปสอง เนี่ยนะครับนั่นมันก็จะเศษบางทีอาจจะมีสามสมมติว่าถ้ามาพร้อมกันหมดเนี่ยอาจจะมีหนึ่งทีมที่ที่ได้นักแข่งสองคนเลยส่วนอีกสองทีมอาจจะได้มาฝั่งละคนหรือถ้าเกิดว่ามาสองคนอย่างเงี้ยมันก็จะพอดีเป๊ะเลย ถ้ามามาสองทีม นะครับถ้ามาสองทีมแล้วก็เอ่อ บี เอ็ม หนึ่งทีม อ่า เอ็ม วี หนึ่งทีมอย่างเงี้ยก็สองคนนะฮะ บวกกับสี่อ่าบวกกับสี่เข้าไป Ducati ลบออกไปสองก็ได้ยี่สิบสี่คนพอดี เนี่ยมันจะลงตัวแบบเนี้ยคือผมอยากจะเห็นการต่อสู้ที่มันที่มันเรียกว่ายังไงมีมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นในในส่วนหนึ่ง เข้าใจนะครับว่ามันก็ควบคุมได้ยากนะเราจะไปบอกว่าเฮ้ยแบบห้ามไม่ให้ทีมนั้นมีเท่านั้นเท่านี้เพราะว่าถ้าดูรายการอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบลักษณะนี้แหละฮะทุกคน นะฮะมันแล้วแต่ว่าเขาพอใจที่จะใช้เครื่องยนต์ ของอะไรประมาณนั้น นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็อาจจะไม่เหมือน กับฟอร์มูล่าวันไม่เหมือนกับอะไรในส่วนหนึ่งฟอร์มูล่าวันก็อาจจะมองว่าเครื่องยนต์ Mercedes อาจจะไปกระจายอยู่แมคลาเรนไปกระจายอยู่วิลเลียมส์ไปกระจายอยู่ที่ไหนก็ว่าไปอย่างเงี้ยและทีนี้ ในทีมนั้นก็อาจจะทำแชสซีทำ อะไรกันเองนะครับทำ body รถทำอะไรกันเองอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเป็นใน MotoGP เนี่ยก็คือมันมันก็ทำกันเองหมดเลยไง นะฮะอ่ามันทำมันมันไม่ใช่ลักษณะของ โมโต ทู ไง นี่แหละครับก็เลยมองว่าถ้าเป็นยี่สิบสี่คันเนี่ยแล้วแล้วเปิดโอกาสผ่อนปลนเงื่อนไข ให้นะครับค่ายผู้ผลิตอื่นๆมาได้เนี่ย มันก็น่าจะดี ส่วนด้วยเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมว่า จะยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ผมอันนี้ส่วนตัวจริงๆนะผมว่าไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรนะฮะถ้าเอาเรื่องของความปลอดภัยนะถ้าคุณกลัวว่ารถมันจะไปเกี่ยวไปจะไปชนไปอะไรกันยังไงเนี่ยเพราะว่าผมผมมองว่ามันจะไปเข้าเงื่อนไขตรงรถเจนใหม่เนี่ยมันมันจะ กลับมาสู่ body รถเนี่ยมันจะกลับมาสู่รถเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะฮะมันจะใกล้เคียงตรงนั้นก็คือพวก aero พวกอะไรอาจจะโดนจำกัดไม่ใช่ว่าปล่อยกันแบบว่าทุกวันนี้ทุกคนนะฮะจุดที่ไม่น่าจะมี อะไรยื่นออกมาไม่น่าจะมี aero เนี่ยมันก็มี อาจจะมีเพื่อการไหนเราก็ไม่รู้นะแนวทางการทำทีมของแต่ละคนไป <laughs> ใช่ไหมมันเป็นยานอวกาศเป็นอะไรไปแล้วแม้แต่แต่สองพันยี่สิบเจ็ดไปเนี่ยเขาจะควบคุมแล้วรถจะมีขนาดเล็ก body จะกระชับลงเนี่ย ผมเลยคิดว่าน่าจะสามารถที่จะมีได้นะนะครับในยี่สิบสี่หรืออาจจะมากกว่านั้นเสียด้วยซ้ำแหละจริงๆนะทุกคน เพราะว่าการที่เราได้เห็นนะครับรถหลายๆค่ายได้สู้กันเนี่ยแม้ว่ามันจะสู้กันแบบขาลอยไม่ขาลอยยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ที่น่าจะตื่นเต้นนะเข้าใจว่าแฟน แฟนๆของรถค่ายรถเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายไง นะครับอ่าคนที่ชอบคาวาคนที่ชอบ Ducati คนที่ชอบ Yamaha คนที่ Honda อะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆมองประเด็นนี้ยังไงกันบ้างครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่อะไรมานะเป็นแต่เพียงกระทู้ที่ผมตั้งขึ้นมาเองส่วนตัวผมครับว่า โอ้ไหนๆคุณจะเปลี่ยน generation ใหม่ใน สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย คุณเพิ่มจำนวนเลยได้ไหม นะเพิ่มเลยนะฮะจากตอนนี้ยี่สิบสองเนี่ยเพิ่มไปยี่สิบสี่หรือเพิ่มไปเท่าไหร่ก็ได้ให้มันให้มันเพิ่มโดยผมเอาเหตุผลที่ผมไล่เรียงมายาวยืดยาวทั้งหมดเนี่ยมาเล่า ผมว่าคนที่จะได้ไม่ได้ผู้จัดเลยนะจริงๆนะฮะผู้จัดจะจะมีอะไรอะแบบว่าผลเสียมีขาดทุนอะไรไหมไม่มีไม่มีฮะ เพราะว่าคุณเขาเข้ามาเขาก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้คุณใช่ไหมอ่าถ้า บี เอ็ม จะเข้ามาเนี่ย แต่ตอนนี้ผ่อนปลนหน่อย เป็นประมาณนั้นเพราะว่า ก็ ถ้ามันมีรถเยอะเหมือนกับสามปีก่อนเนี่ยรู้สึกประทับใจแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาแค่ฤดูกาลเอ๊ะสองฤดูกาลหรือฤดูกาลเดียวผมผมไม่มั่นใจนะฮะที่ว่ามียี่สิบสี่คันเนี่ย นั่นแหละนะครับเอาลองลองเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนมาแชร์กันดูนะครับเพื่อนๆมองประเด็นนี้ยังไงหรือว่ามียี่สิบสองคันเหมือนเดิมแหละดีแล้วนะฮะจะมีเท่าไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกมมันคู่ขี้สูสีมันก็จะยี่สิบสอง ยี่สิบสี่มันก็สนุกอยู่ดีอะไรประมาณนั้นลองว่าเหตุผลกันมาเดี๋ยวก็เจอกันกับผมได้ใหม่นะครับในคืนนี้พอดแคสต์อย่าลืมไปดูฟอร์มูล่าวันที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะครับในช่วงเย็นนี้เป็นต้นไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ